Suis-moi, là où je ne sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où il niche l'hibou. Suis-moi, on y est ou presque, suis-moi. Là où rien ne presse, suis-moi. Et v'là que nous y voilà. Se pose, c'est si bon quand on se pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. Se perd, c'est si bon quand on se perd, sans ces espèces de repères qui nous repèrent même pas. Spam, c'est si bon quand on spam, d'être si beau ici bas. Suis-moi, qui suis-je le sais-tu? Suis-moi, ton sosie salut, suis-moi. Et si moi c'était toi?
สวัสดีค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปเมื่อกี้นะคะ ที่ขวัญแต่งหน้าแบบรีบมากนะคะ ซึ่งขวัญก็เลยจะมาแนะนำสกินแคร์นะคะ ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแบบเร่งรีบอะไรแบบนี้ต้องการสกินแคร์ที่บำรุงแบบขั้นตอนเดียวแล้วจบนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่ Be Skin นะคะ Easy Day Cream นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น Day Cream ที่ทาแล้วเนี่ยผิวกระจ่างใสเลย แล้วก็บำรุงผิวได้ดีมาก ที่สำคัญคือแบบทาแล้วหน้าขาวขึ้นแบบประมาณ1เฉดอะเหมาะกับน้องๆนักเรียนที่แบบเฮ้ยอยากจะหน้าแบบขาวใสอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่า texture เนื้อครีมมันเป็นยังไง แล้วก็มีส่วนผสมอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ
ปัจจุบันนะคะครีมที่เป็น all in one ในท้องตลาดบ้านเรามีเยอะหลากหลายแบรนด์มากเลย แต่จุดเด่นของ Be Skin Cream ตัวนี้นะคะ คือสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น Argan Oil Berry Complex และก็ Polynesian Mineral Water นะคะ ที่สำคัญคือมีส่วนผสมของกันแดด SPF 50 และเป็น Makeup Base ในตัวด้วย เวลาเกลี่ยน่ะจะต้องเกลี่ยให้เร็วนะ ไม่งั้นมันจะเกลี่ยยากนิดนึง ต้องเกลี่ยให้น้ำแร่มันแตกตัวนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยผ่องขึ้น ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สบายผิวมาก แล้วเราก็จัดการแต่งหน้าเขียนคิ้วทาแป้งอะไรต่อได้เลยนะคะ คือมันเหมาะมากๆกับคนที่มีไลฟ์สไตล์ค่อนข้างรีบนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆ
ก็สรุปนะคะมันเหมาะมากๆกับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบเร่งรีบนะคะ ที่สำคัญคือหน้ามันใช้ได้ คือมันไม่ทาแล้วอะมันไม่เป็นคราบระหว่างวันและที่ขวัญชอบมากคือมันแบบมันแห้งสนิทไปกับหน้า คือมันไม่ได้ทิ้งความแบบเหนอะหนะไว้เลยนะคะ คือมันเหมือนทาแป้งเลย คือมันซึมหายไป แต่ว่าแบบ คือมันจะเกลี่ยยากนิดนึง ต้องเทคนิคของขวัญนะคะ คือใช้ทั้งมือทั้งฝ่ามือนะคะ ในการนวดเนื้อครีมลงไปบนผิวนะคะ แล้วมันก็จะเนียนเรียบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบค่อยๆเกลี่ยอย่างเงี้ย มันจะเกลี่ยยากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นก้อน แต่คือเวลาเราเกลี่ยทิ้งไปสักพักอะมันจะไม่เป็นก้อนนะ มันจะไม่เป็นขุยขาวๆติดขนติดหน้าอะไรเลยนะคะ ที่สำคัญคือมันถูกมาก 290 บาทเนี่ย คือใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปดูที่เพจเขาได้นะคะ ก็คือ Be Skin Cream นะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
En sueur ou en
บ๊ายบาย
De si la sol si la.